สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สัปดาห์ที่แล้วช่วงต้นสัปดาห์ราคาทองคำยังคงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องทำจุดสูงสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์แตะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ ทองคำก็มีปัจจัยหนุนนะคะจากที่ลงไปเยอะก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามา แล้วก็ข้อมูลภาคการผลิตของอเมริกาออกมาอ่อนแอ ตัวเลขดัชนีภาคการผลิตของเฟดสาขานิวยอร์กเดือนสิงหาคมออกมาต่ำกว่าที่ประเมินไว้ แต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์ราคาทองคำเริ่มปรับตัวลง มีปัจจัยลบสามประเด็นเงินดอลลาร์อเมริกาแข็งค่าขึ้นมากที่สุดในรอบกว่า เก้า เดือนแล้วนะตอนนี้ ประเด็นที่สอง การเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุด ระบุว่ากรรมการเฟดส่วนใหญ่เห็นควรว่าเฟดควรจะปรับลดวงเงินในการทำมาตรการ คิว อี ในปีนี้ ประเด็นสุดท้ายกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust ขายทองคำออกมาสัปดาห์ที่แล้ว สิบ ตันค่ะ แต่ว่าทองคำก็มีปัจจัยหนุนเข้ามาในช่วงปลายสัปดาห์บ้างนะคะ เพราะว่าเริ่มมีความกังวลแล้วว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยอาจจะกระทบกับเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะ ก็เลยยังมีแรงซื้อทองคำกลับเข้ามาอยู่ ทองคำวันศุกร์ปิดตลาด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ทรงตัว ส่วนราคาทองแท่งของสมาคม และก็ Hua Seng Heng วันเสาร์ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลดลง ห้าสิบ บาทค่ะ สัปดาห์นี้มีประเด็นที่ต้องติดตามเข้มข้นทีเดียว และก็ประเด็นที่ตลาดน่าจะให้ความสนใจมากที่สุด ก็คือการประชุมเฟดประจำปีที่เมืองแจ็กสันโฮลในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคม ซึ่งปกติเฟดก็จะจัดทุกเดือนสิงหานะคะของทุกปีเราก็จะเชิญผู้ว่าการของธนาคารกลางต่างๆ นักวิชาการนะคะรวมแล้ว เจ็ดสิบ ประเทศ ครั้งนี้จะได้รับความสนใจนะคะว่าก็คงมีการกล่าวถึงนะคะถึงประธานเฟดว่าท่านจะพูดถึงแนวโน้มนโยบายการเงินของเฟดแนวโน้มเศรษฐกิจอเมริกาอย่างไง ตลาดมีการคาดการณ์ส่วนหนึ่งนะคะว่าจะมีการส่งสัญญาณที่จะปรับลดมาตรการ คิว อี ในการประชุมเฟดประจำปีที่แจ็กสันโฮลหรือเปล่านะคะ แต่ความเห็นส่วนตัวคิดว่าน่าจะยังไม่ส่งสัญญาณค่ะ มีข้อมูลเศรษฐกิจอื่นๆที่ต้องติดตามของอเมริกาก็คือ จี ดี พี สหรัฐอเมริกาไตรมาสสอง ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าประมาณการครั้งแรกนะคะที่ประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกายังน่าติดตามอยู่ มีดัชนีราคา พี ซี อี พื้นฐาน ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปีค่ะก็สะท้อนให้เห็นอัตราเงินเฟ้อของอเมริกายังเร่งตัวสูงขึ้นอยู่ แนวโน้มราคาทองคำในช่วงต้นสัปดาห์มองว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ นักลงทุนก็ยังคงรอติดตามการประชุม เฟดประจำปีที่เมืองแจ็กสันโฮลช่วงปลายสัปดาห์ค่ะ ทองคำแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ แนวต้านสำคัญ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ อาจจะขายทำกำไรบางส่วนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ เข้าซื้อเก็งกำไรรอบใหม่ ให้ไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทวันนี้มองว่าอาจจะเริ่มทรงตัวนะคะ เงินดอลลาร์อเมริกาอ่อนค่าลง เมื่อวันศุกร์หลักๆก็คือจากแรงเทขายทำกำไรเป็นหลักมากกว่า หลังจากที่ปรับตัวขึ้นติดต่อกันมา สี่ วัน ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในประเทศคิดว่าส่งผลกระทบกับเงินบาทลดน้อยลงแล้ว เพราะว่าดูจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ เริ่มทรงตัวแล้วค่ะ เงินบาทแนวรับ สามสิบสามจุดสองห้า แนวต้าน สามสิบสามจุดสี่ห้า บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ